สวัสดีค่ะ จากเพจณริษาเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำตัวโปเกมอนค่ะ ทำตัวนี้ค่ะ ปิกาจูค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใช้ริบบิ้น 4 เส้นนะคะ ความยาว 17 นิ้วนะคะ ใช้เบอร์ 2 นะคะ สีเหลือง นี่นะคะ พับครึ่งนะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ ทำฐาน 4 นะคะ จับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 แล้วสอดนะคะ ขั้นที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ ฐาน 4 ค่ะ ขั้นที่ 2 นะคะ ทำฐาน 8 นะคะ เราเริ่มจากเส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นไปทางข้างบนขวานะคะ เส้นที่ 2 เส้นนี้นะคะ พับไปบนซ้าย เส้นที่ 3 ข้างบนนะคะ พับลงมาล่างซ้าย เส้นที่ 4 เส้นนี้นะคะ สอดเข้าในช่องนี้นะคะ จะได้ฐาน 8 นะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นที่ 3 เราจะจับ 4 เส้นนะคะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่ 5 นะคะ เอาเส้นที่ 1 ลงมาก่อน เอาเส้นที่ 5 ทับ เอาเส้นล่างลง เส้นที่ 6 ทับ เอาเส้นล่างลง เอาเส้นที่ 7 ทับ เอาเส้นล่างลง เอาเส้นที่ 8 ทับ เอาเส้นล่างลงนะคะ เส้นที่ 6 นะคะ เราจะสอดในช่องของเส้นที่ 1 นะคะ เส้นที่ 7 เราจะเข้าทางเดิมแล้วออกช่องถัดไปนะคะ เส้นที่ 8 ค่ะ เข้าทางเดิมออกช่องถัดไป อันนี้เราจะไม่ต้องดึงให้แน่นนะคะ ได้แบบนี้นะคะ หงายขึ้นนะคะ หงายแบบนี้นะคะ ขั้นที่ 4 นะคะ เราจะสอดขัด 1 ชั้นนะคะ เริ่มเส้นไหนก็ได้นะคะ สมมติเริ่มเส้นนี้ เราจะข้ามเส้นนี้ แล้วสอดในเส้นนี้นะคะ สอดแล้วก็เอาขึ้น แบบนี้นะคะ เส้นที่ 2 ค่ะ ข้ามเส้นนี้ สอดใต้เส้นนี้นะคะ เส้นที่ 3 ข้ามเส้นนี้ สอดขัดเส้นนี้ เส้นที่ 4 ค่ะ ข้ามเส้นนี้ สอดขัดเส้นนี้นะคะ ทำเหมือนกันจนครบ 8 เส้นนะคะ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นดึงให้แน่นนะคะ การดึงนะคะ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ เหรียญเอาไว้ใส่ทีหลังก็ได้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาทำด้านบนนะคะ พาดข้าม 3 เส้นค่ะ เริ่มเส้นไหนก็ได้นะคะ ข้าม 3 เส้นนะคะ 1 2 3 ข้าม 3 เส้น 1 2 3 แล้วก็วางนะคะ เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 ข้าม 3 เส้นเหมือนกัน เส้นที่ 4 เส้นที่ 5 เส้นที่ 6 นะคะ จะสอดในช่องของเส้นที่ 1 ก่อนนะคะ เส้นที่ 7 สอด 1 และ 2 นะคะ เส้นที่ 8 สอด 1 2 3 นะคะ แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้ว เราตะแคงด้านข้างนะคะ เราจะสอดเก็บปลายริบบิ้นนะคะ สอดตามช่องเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดให้ครบทุกเส้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นได้เลยค่ะ เอาอันนี้ไม่ได้เก็บ ตัดหมดแล้วจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาทำหูนะคะ หูเราใช้เศษริบบิ้นที่เหลือนะคะ ใช้เส้นยาว2เส้นนะคะ 2เส้น เราจะมาตัดหูกันนะคะ จะตัดด้านไหนก็ได้นะคะ ใช้กรรไกรโค้งนะคะ อันนี้กรรไกรโค้ง ใช้กรรไกรโค้งจะตัดง่าย นี่ตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดทั้งสองข้าง ก็จะได้หูแล้ว 1หู หูที่2นะคะ เราไม่ต้องบิดมือที่ถือกรรไกรเลยนะคะ อันนี้คือหูโปเกมหูปิกาจูนะคะ ได้แล้วนะคะ 2หู ส่วนหางนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์3นะคะ ทำหาง แบบนี้ ตัดให้เป็นรูปสายฟ้านะคะ สายฟ้านะคะ ค่ะ เรามีหูมีหางแล้ว แล้วก็เหลือหน้านะคะ หน้าปิกาจู หน้าปิกาจูเราจะใช้อันนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์หน้าใสนะคะ นี่ ติดได้เลยนะคะ เอาด้านไหนขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ ถ้าเสียบไม้ด้านนี้ก็ควรจะอยู่ข้างบนนะคะ เสียบไม้จะได้เข้าไปนิดนึง ด้านไหนก็ได้นะคะ แปะเลยค่ะ หน้าปิกาจู นี่ ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะติดหู หูนะคะ เราจะพับตรงข้างปลายนิดนึงนะคะ พับเลยว่าอยากให้หูเอียงขนาดไหนนะคะ อันนี้รอก่อนนะคะ นี่ อันนี้ก็เอียง เอียงแบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราทากาวนะคะ ทากาวตรงที่พับไว้เลยค่ะ แล้วก็ติดนะคะ หูปิกาจูค่ะ เอาผิดข้าง นี่ค่ะ ใช้กาวอะไรก็ได้นะคะ ใช้ปืนกาวก็ได้ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ติดได้เลยนะคะ กาวตาช้างติดมือ ใช้กาวร้อนจะดีกว่านะคะ ต่อไปติดหางนะคะ เราพลิกข้างหลังนะคะ แล้วก็ติดกาวแล้วเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ปิกาจู ถ้าอยากให้สวยก็ทาสีดำนะคะ ทาหูให้เป็นสีดำ เหมือนตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิกาจูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ